ชายแดนไทยพม่ามีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งระหว่างกันได้ง่าย อย่างที่ทราบกันดีว่ามีกลุ่มต่อต้านรัฐบาลพม่ากลุ่มต่างๆ เคลื่อนไหวตามแนวชายแดนไทยพม่า ส่วนทางการไทยก็หนักใจกับปัญหาการค้ายาเสพติดที่มีโรงงานผลิตยาอยู่ใกล้ชายแดนไทยพม่าเช่นกัน นอกจากนั้นเวลารัฐบาลทหารพม่ายกกำลังเข้าปราบปรามกลุ่มชนส่วนน้อยที่ต่อต้านรัฐบาล ก็จะมีปัญหาการอพยพหลบภัยสงคราม เขาข้ามมาสู่ชายแดนไทย เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นเป็นประจำ แต่ที่ลุกลามใหญ่โตจนเกิดเป็นการปะทะกันระหว่างกำลังทหารของสองประเทศนั้น เกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2544 ทหารรัฐบาลพม่าได้รับคำสั่งให้สนับสนุนกองทหารว้าของ United Wa State Army ในการสู้รบกับกลุ่มกบฏรัฐฉาน ปัญหาก็คือการเข้าตีกองกำลังรัฐฉานตรงๆนั้นยากที่จะเข้าตีได้ เพราะกองทัพรัฐฉานมีฐานที่มั่นอยู่ในชัยภูมิที่ได้เปรียบ อีกทางหนึ่งที่ง่ายกว่าคือตีโอบหลัง แต่ปัญหาอยู่ที่ว่ากองทัพรัฐฉานมีกองกำลังอยู่ชิดชายแดนไทย การตีโอบหลังต้องผ่านชายแดนไทยเข้ามา จุดยุทธศาสตร์ตรงบริเวณนี้คือฐานทหารพรานบนเนิน 9631 ซึ่งอยู่บนยอดเขาบริเวณบ้านปานนุ่ง กิ่งอำเภอแม่ฟ้าหลวง ลึกเข้าไปในชายแดนไทย 1 กิโลเมตร ใกล้ๆกันคืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ที่มั่นแห่งนี้มีทหารพรานประจำการอยู่ 20 นาย ภารกิจคือการสกัดการขนยาเสพติดข้ามแดน ฝ่ายพม่ามีกำลังอยู่บริเวณนั้น 900 นาย เสริมด้วยทหารว้าอีก 600 นาย เย็นวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2544 ทหารพม่า 200 นายเข้าโจมตีทหารพรานแห่งนี้ ฝ่ายทหารพรานได้สังหารทหารพม่า 14 นาย บาดเจ็บอีกราว 30 นาย หลังปะทะกันได้ 4 ชั่วโมง ฝ่ายทหารพรานเสียชีวิต 2 นาย ภายหลังพบว่า 1 ใน 2 ที่คาดว่าตายนั้นยังไม่ตาย บาดเจ็บอีก 11 นาย กระสุนเริ่มร่อยหรอลง จึงขออนุญาตถอนกำลังพร้อมกับนำผู้บาดเจ็บเสียชีวิตออกมาด้วย เนิน 9631 ตกอยู่ใต้การยึดครองของทหารพม่า ซึ่งยิงไล่หลังทหารพราน ฝ่ายไทยหลังได้รับรายงานได้ส่งกำลังจากกรมทหารม้าที่ 3 กองพลทหารม้าที่ 1 เข้าไปช่วยทันที ในชั้นแรกคือช่วยทหารพรานออกมาก่อน เพราะตอนนั้นมืดแล้ว ยังไม่ทราบกำลังที่แท้จริงของพม่าว่ามีเท่าไหร่ จึงได้แต่ตรึงกำลังไว้ก่อน ไม่ให้มีการลุกล้ำเข้ามามากกว่านี้ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ กรมทหารม้าที่ 3 ได้รับการเสริมกำลังจากรถสายพานลำเลียง M113A3 1 กองร้อย และรถถัง M60A3 อีก 1 กองร้อย ทั้งหมดอยู่ภายใต้การบัญชาการของร้อยเอกสงกรานต์ นิลพันธ์ นอกจากนี้ทางด้านอำเภอแม่สายได้มีการเสริมกำลังเช่นกัน ทหารไทยพร้อมด้วยกำลังเสริมได้เข้าตีชิงฐานบนเนิน 9631 คืนอย่างไม่ยากเย็นนัก ทหารพม่าถอนกำลังกลับข้ามชายแดนไป ทิ้งศพพรรคพวกไว้ 17 ศพ และผู้บาดเจ็บอีก 60 คน ในขณะที่กำลังฝ่ายไทยบาดเจ็บ 7 นาย เช้าวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ทหารพม่า 3 กรมสนับสนุนด้วยรถถัง T69 ได้รับมาจากจีน และปืนใหญ่เข้าโจมตีอำเภอแม่สาย ฝ่ายไทยตอบโต้ด้วยรถถัง M60A3 และเครื่องบินขับไล่ F5 ที่บินมาจากสนามบินเชียงใหม่ ที่ใช้ลูกระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ นอกจากนั้นฝ่ายไทยยังมีปืนอัตราจร 155 มิลลิเมตรแบบ M109 และปืนใหญ่กลางระยะยิงไกลมากอย่าง GCN55 ยิงได้ไกลถึง 45 กิโลเมตร ทำให้ฝ่ายพม่าได้รับความเสียหายอย่างมาก เครื่องบินของไทยยังทำการโจมตีหน่วยส่งกำลังบำรุงของพม่าด้วย ขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังสู้รบกันอยู่นั้น ฮ UH-1H ของกองทัพอากาศถูกยิงจากภาคพื้นดินตกบริเวณเขตอำเภอแม่อาย ขณะที่กำลังบินสนับสนุนเสบียง นักบินนำเครื่องร่อนลงจอดฉุกเฉินได้สำเร็จ ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ เวลา 19:30 น.ทั้งสองฝ่ายหยุดยิง แต่ยังมีเสียงการปะทะกันทางฝั่งพม่า เนื่องจากฝ่ายพม่านำกำลังเสริมจากเกงตุงมายังท่าขี้เหล็ก และปะทะกับกองทัพรัฐฉานของเจ้ายอดศึก ปืนใหญ่ทั้งสองฝ่ายดวลข้ามชายแดนกัน และมีการโจมตีทางอากาศโดยเครื่องบินของกองทัพอากาศไทย ที่ใช้เชียงใหม่เป็นฐานบินสำหรับปฏิบัติการครั้งนี้ และถือว่าเป็นปฏิบัติการที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 กุมภาพันธ์ เครื่องบินขับไล่ของไทยทำการบินรบกว่า 70 เที่ยวบิน รวมทั้งการโจมตีด้วยลูกระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ต่อฐานปืนใหญ่ของพม่าที่ตั้งฐานอยู่ในสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งในท่าขี้เหล็ก ปฏิบัติการครั้งนี้ประกอบด้วยเครื่องบินขับไล่ F5F 1 เครื่อง และเครื่องบินขับไล่ F5E อีก 3 เครื่อง เครื่องบิน F5F ติดกระเปาะ WSO ที่ผลิตในอิสราเอล ทำหน้าที่ชี้เป้า ส่วน F5E อีก 3 เครื่องบินเข้าเป้าหาหมายจากทิศทางที่ต่างกัน เข้าโจมตีด้วยระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ขนาด 2,000 ปอนด์ 6 ลูก ลูกระเบิดเข้าสู่เป้าหมายทุกลูก ปืนต่อต้านต่อสู้อากาศยานของพม่ายิงขึ้นมาสกัดกั้นอย่างเบาบาง และไม่มีเครื่องบินของไทยเครื่องใดได้รับความเสียหาย ไม่มีเครื่องบินกองทัพอากาศพม่าออกปฏิบัติการ เครื่องบินขับไล่ F-5EF ของไทยได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยในต้นปี 2533 โดยติดตั้งระบบนำร่องและเสริมสร้างความแข็งแรงของไพลอนกลางลำตัวให้สามารถบรรทุกน้ำหนักได้ถึง 1,500 กิโลกรัมและไพลอนใต้ปีกด้านในรับน้ำหนักได้ถึง 1,000 กิโลกรัม ด้านนอกรับน้ำหนักได้ 500 กิโลกรัมระหว่างปฏิบัติการ F-5E แต่ละเครื่องบรรทุกลูกระเบิด LGB 2 ลูก ไม่มีเครื่องบินของกองทัพอากาศพม่าออกปฏิบัติในช่วงที่มีการปะทะกันนี้ เพราะเครื่องบินขับไล่ F-7 ถูกส่งไปปรับปรุงที่อิสราเอล ในข้อเท็จจริงช่วงนั้นผู้นำทหารพม่าได้สั่งการให้หน่วยบิน F-7 3 หน่วยกระจายกำลังออกไปซึ่งจะทำให้มีเครื่องบินขับไล่ F-7 30 เครื่องที่พร้อมปะทะกับฝ่ายไทย อย่างไรก็ตามมีเพียง 6 เครื่องที่ประจำอยู่ที่ฐานทัพอากาศที่อยู่ห่างจากท่าขี้เหล็กไปทางเหนือราว 150 กิโลเมตร ระยะทางบินขนาดนี้ทำให้เครื่องบินขับไล่ F-7 ที่ติดอาวุธเต็มที่หนักเกินกว่าที่จะทำการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นจึงไม่มีวี่แววที่เครื่องบินขับไล่ F-7 จะมาสกัดกั้นเครื่องบิน F-5 ของไทย เครื่องบินของกองทัพอากาศพม่าที่เหลือได้แก่เครื่องบินฝึกขั้นสูงแบบ PC-7 17 เครื่อง PC-9 4 เครื่องและเครื่องบินฝึก G4 Super Grab อีก 4 เครื่อง มีเพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้นที่บินได้เครื่องบินโจมตี A5M ยังมีสภาพต่ำยิ่งกว่าเครื่องบิน F-7 เสียอีก การป้องกันภัยทางอากาศของพม่ามีการซื้อจรวดต่อสู้อากาศยาน SA-16 จากบัลแกเรีย MiG-29 จากรัสเซีย ข่าวกรองรายงานว่า MiG-29 ที่พม่าซื้อไปเป็นเครื่องที่อิรักสั่งซื้อแต่ยังไม่ส่งมอบ เมื่อพิจารณาจากข่าวที่รายงานว่านักบินพม่าได้รับการฝึกบินที่อินเดียซึ่งคาดว่าการเตรียมบุคลากรที่เกี่ยวข้องได้แก่ช่างเครื่องคงจะต้องรับการฝึกจากอินเดียเช่นเดียวกัน การปะทะกันของทั้งสองฝ่ายจบลงด้วยการเจรจาโดยทั้งสองฝ่ายต่างเสริมกำลังในกลางเดือนกุมภาพันธ์ 2544 ฝ่ายไทยมีกำลังของกองพลทหารม้าที่ 1 และส่วนแยกของกองพลทหารม้าที่ 2 ที่มีรถถัง M41 รถถังสติงเลย์และยานเกราะ V150 วันที่ 14 กุมภาพันธ์กองทัพอากาศส่ง F-16 ไปเสริมกำลังที่ฐานบินเชียงใหม่ทำหน้าที่บินลาดตระเวนรบตามแนวชายแดน